ไปกันหน่อยครับวันนี้ จะดูที่ว่า ฝีมือลูกศิษย์ตรวจจับหาง จับหางว่ะ ล่อปากกูเลย ฝีมือลูกศิษย์ตรวจจะแม่นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเดิน ไว้ใจให้ลูกศิษย์ตรวจมาหลายรอบแล้ว ดึงออกมาหน่อย ตอนนี้จะต้องตรวจเองแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เข้าเดือนที่สิบแล้วท้อง
อือหือ
แม่คุณ
อืม
แม่คุณจะดิ้ง เดี๋ยว ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงแรง เข้าได้แล้ว ควรจะเข้าได้ ตัวนี้หมอกล้องก็ตรวจ หมอต้องก็ตรวจ หมอสมคิดก็ตรวจ เดี๋ยวถ้าไม่ท้องมาละมึงกูจะโพสต์ด่า สามสามกระบุงนะ
แพทย์ แพทย์
เผยแพร่เลยใช่ไหม เฮ้ย ทำไมเป็นงี้อ่ะ โอ้ โอ้ ตัวมาเริ่มเลย ท้อง แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้ต้องรอดตัวไป โอ้ยเหยียบตีน
โอเค
โอเค